สวัสดี มีตัวอะไรบ้างครับ โอ้ควายก็มา ช้างก็มา
ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ ตัวครับ เงียบ ได้เชือกไปแล้วพี่แต่หมาสีเขียววิ่งเร็วนะ
ไหนเรามาหยิบมาสิเหรอ
พี่ได้แล้ว เนี่ยตัวนี้วิ่งเร็ว
ติดไหมตัวนี้
ติดครับพี่
ไหน
มันต้องวิ่งเหมือนผม
ลองซิ ไหนลองเอาตัวไหนมาแข่งสักตัวซิเร็วลองเอาตัวไหนมาแข่งสักตัวซิ กับสีชมพูเหรอ
ปล่อยพร้อมกันนะ
ไอ้ฟิล์ม
หนึ่งสองไป โอ้ย โอ้ยจระเข้ชนะเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเขียวกับเขียว อันนี้ไม่ได้
โอ้ยแค่กัดช้างกัดช้าง โอเควันนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย